วันนี้นะครับเราจะพาไปกินข้าวหมกไก่เจ้าใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะครับ นี่คือหมกเนื้อบางกอกนะครับ จากร้านบางกอกบูชเชอร์นั่นเอง นี่คือเมนูของเขานะครับ มีราคาไม่แพงนะครับ หลักเกือบๆร้อยนะครับ จนไปถึงร้อยกลางๆนะครับ เรียกได้ว่าราคาดีมากๆนะฮะ วันนี้สั่งมานะครับ เป็นซุปเนื้อนะครับ ซี่โครงนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าของเขาดี อันนี้ก็คือเป็นข้าวหมกเนื้อซี่โครงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้าวหมกเนื้อน่องลายนะครับ ใครที่ชอบแนวเอ็นติดนิดหน่อยนะครับ บอกได้เลยว่าอันนี้ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวมาลองกินดูนะครับ ซุปเนื้อนะครับ ต้องบอกว่าของเขามีรสชาติที่ แหม ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ไม่เหมือนชาวบ้านจริงๆนะฮะ บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร เขามีพริกกับมะนาวมาให้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบแซ่บๆ นี่ มีพริกกับมะนาวสำหรับปรุงรสเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่ว่ารสชาติของเขาออกมากลมกล่อมมากๆ อันนี้ชอบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวหมกกันนะครับ ข้าวหมกนะครับ อันนี้ลองเป็นแบบข้าวหมกเนื้อน่องลายนะครับ ของเขาทำได้ออกมาดี ไม่ได้นุ่มมากมายนะครับ แต่ว่าให้เคี้ยวได้ ที่สำคัญคือข้าวดีครับ ข้าวดีนะครับ ข้าวหมกเนื้อน่องลายนะฮะ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอาจจะหวานไปนิดนึงนะครับ สำหรับส่วนตัวนะ แต่ว่าผมว่ารวมๆผมชอบนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับ ซุปเนื้อนะครับ ห้ามพลาด อันนี้ซุปปลานะครับ ซุปปลานะครับ ใครที่ไม่อยากกินเนื้อนะครับ ใครที่กินเนื้อไม่ได้ ต้องกินซุปปลานะครับ อันนี้จะเป็นข้าวเนื้อซี่โครงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้นุ่มมากขนาดนั้น แต่อร่อยนะครับ มีให้เคี้ยวได้นะครับ ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายข้าวหมกนะครับ แล้วอยากจะลองแบบใหม่ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้คือซุปเนื้อที่เรียกได้ว่าให้เนื้อมาเน้นๆ เต็มๆคำแบบนี้นะครับ หมกเนื้อบางกอกนะครับ อยู่ในศูนย์อาหาร Just Food นะครับ ซอยสุขสวัสดิ์ 30 นะครับ ต้องบอกว่าใครที่ชอบสายข้าวหมกนะครับ มันจะเป็นปลา ไก่ เนื้อนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อร่อยจริงๆนะฮะ นี่ราคาออกมาแล้วนะครับ เช็คบิลไปนะครับ จริงๆต้อง 400 กว่าบาท เพราะว่าน้องเขาลืมไก่ก็แล้ว